ก็ยายคนตกครับ
ถึงเราขอมาต้มคือบางทีก็ตั้งเคยปลามาร่วมกัน
คือไม่ใช่เพชรอย่างเดียวเพชรร้อน
ต้องเพชรร้อนได้ครับ
เพชรร้อน
เลือกแต่ปลาเพื่อนก็มั่งค่ะมันจะคนทิมนะคะ
ครับ
โอเคค่ะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเรื่องราวของชาวสยามกับอาจารย์ผู้ชมครับวันนี้โก๋มิตรและทีมงานรายการสยามเมืองยิ้มอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสงขลาอยู่กับครูหมูครับ
จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเราจัดกิจกรรมเรื่อง gastronomy ก็คือเรื่องของอาหารพื้นบ้านที่จะนำสู่ในการพัฒนาเรื่องของอาหารให้เป็นที่ยอมรับ วันนี้ก็คือเราเหมาซิ่งเดย์ ยอดแย่แต่ก็สำรวจมานะแต่เป็นที่ทุกออกทุกใจของคนบ้านเราก็คือแกงน้ำเคย
แกงน้ำเคยบ้านเรานะ
ครับ
แกงน้ำเคยมันมีความเป็นมาเป็นหรือมั้งครับครู
แกงน้ำเคยมันเป็นแกงเพชรชนิดนึงเป็นข้องข้าวแต่ชายวัตถุดิบในท้องถิ่นของการถนอมอาหารของคนแต่แรก
ครับวันนี้ก็เรียกว่าอาจารย์มัดยงทองกลางก็แกบอกว่ามีเซอร์ไพรส์วันนี้ซึ่งว่ามีคนมาลักแกงงานกันวันนี้
คนมาลักแกงงานเหล็กเดียวมีต่างหิ้วชันเตรียมนมจีนมาผ้าลูกตอพลอมคนมาลักแกงงานวัดเราถ้าเราแลกคลิปของคนบ้านเราได้อยู่เราจะเห็นว่า เรื่องตักแกงงานซึ่งว่าวันนี้เราก็อ่านวัดซึ่งคนจะส่งไส้ว่าวัดไร้เหล่า
นั่นนะครับซึ่งอันนี้อ่านวัฒนธรรมวันนี้นะ
ไอ้นี่อ่านวัฒนธรรม
ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆกับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามบรรยากาศกันเลยว่าครูหมูจะดังสรรค์เป็นเมนูแบบก็เรียกว่าวิธีการนะวิธีการแบบไหน ติดตามเลยครับท่านผู้ชม ปาน เร่งอายัดเร่งอายัด เดี๋ยวทำพิธีกันไหนไหนแหละครับผม ครับก็ยายคนตกครับ ครับ อันนี้เป็นการทำพิธี ก้อยก้นตกครับ <laughs> ก้อยตวมให้ตวมให้ตวมให้ตวมครับผม <laughs> มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับหลงๆเลย
เครื่องปรุง
ครับ
ไอ้ที่เป็นผักเป็นปลา
ครับ
รสปลานี้
ครับ
ถ้าคนบ้านเราแต่ไหนเขาถ้าว่า ฟังน้ำจืดก็ใช้ปลาช้อนปลาดุกปลาอะไรกันเลยแต่พอเราอยู่ฟังสงขลา
ครับ
เราก็ใช้ปลาเล่
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เป็นปลาโอ
อ๋อปลาโอครับ
ใช่ปลาโอพัก วันนี้ก็เตรียมมีวัวมัน
โอว่ามัน
แล้วก็
ครับ
ลูกฟักน้ำเต้านะ
น้ำเต้าเรียกน้ำเต้านะ
น้ำเต้าใช่
น้ำเต้าด้วยวักต้อง
ฟักทอง
ครับผมนี่อันนี้ไก่ไหมเนี่ยครับ
หลกเครือ
อ๋อหลกเกลือ
หลกเครือก็คือชายตังโลก
อ๋อชายตังโลก
เอางั้นก็คือพวกเครื่องแกง
ครับ
วันนี้เราจะเป็นแกงน้ำเคย
แกงน้ำเคยครับ
แกงน้ำเคย
ครับ
มันมีแกงพุงปลากับแกงน้ำเคยบางทีเขาจะใช้พุงปลา
ครับมันแตกต่างกันตรงไหนครับครูหมู
น้ำเคยอันคือมันใช้ความหอมของเคยปลาแต่เขา เอาปลาเอาไปทำเป็นเคย
ครับ
แล้วถ้าเราขอมาต้มแต่ถ้าแกงพุงปลาหรือว่าแกงไตปลาเขาจะใช้ พุงปลามักหรือว่าไตปลามัก หรือบางทีก็ตั้งเคยปลาตั้ง พุงปลามาร่วมกัน
มาผสมปลานั่นครับนี่คืออะไรครับ
ไอ้นี่เครื่องแกง
เครื่องแกงครับ
เครื่องแกงเราเลยบดแห้งมา บดแห้งเพื่อให้เก็บไว้ได้นาน
ก็เรียกเครื่องแกงน้ำเคย
เครื่องแกงน้ำเคยเครื่องแกงเพชรแกงพริกเอามาแกงน้ำเคยเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว เห็นไหมจะหอม
ครับ
มันจะถึงพริกสักนิดรสชาติมันจะต้องให้ร้อน
ไอ้เพชรร้อน
ไอ้เพชรร้อน
คือไม่ใช่เพชรอย่างเดียวเพชรร้อน
ต้องเพชรร้อน
เพชรร้อน
จริงๆแล้วก็มาจากวัตถุดิบเหล่านี้
พวกนี้นะครับ อ๋อนี่
มีดีปลีมีขี้มิ้นวัวอ้อมวัวเทียมไข่วัวข่า
กับ แล้วก็
พริกไทย
ดำ
และถึงพอตอนนี้ลงแล้วเราชีกใบกรูดไอ้นี่คือเคยปลา
อันนี้เคยปลานะ อ๋อเคยปลาเคยปลา ตะมันคนตะมัน ตะมันนี่จัดเจนของจริง ตะมันอ่ะน้ำแกงร้อนอยู่เลยอ่ะตีได้เลยกัน ตีลงไปเลย อันนี้เตรียมพวกไอ้ ตะไคร้ พวกไคร้เลยก็วัวกา ครับ กับได้มั้งกับลุง
เอาชายว่าข้ากับไข่
ครับผม
เพื่อให้มันเกิดความหอม
ครับ
ความหอมของอะไร
ดับกลิ่นข้าวนะ
ดับกลิ่นข้าว
ครับผมครับ เกิดปลา
เขาบอกว่าเป็นอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกแต่สำหรับคนไทยแล้วไม่ใช่
ไม่
มันคืออาหารอันดับหนึ่ง นะครับข้าวไข่เจียวยังถาลังหรือจะไก่บอกนุ่มจีนบอกลูกตอบอกผักเรียงบอกอะไรมาแล้วหยิบเข้ามาครับผมหยิบเข้ามาเชิญเลยครับเชิญเลยสำหรับสิ่งที่ทุกคนได้ยินนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตการแกงน้ำเคยหม้อใหญ่ นะครับน้ำเคยหม้อใหญ่ วันนี้หม้อไม่มียังแต่ถานะครับก็คือเป็นน้ำเคยถาใหญ่
คือตัวอย่างที่ไม่ดี
คือเขาบอกว่า เซ่คูณหกกับปกติก็เอาไว้ใส่แกงแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่เซ่คูณหก ไอ้นี่คือเซ่คูณ12เอาไว้ใส่แข็ง
มาแม่ก็คือประวัติ
เทวผ้าทุ่งใหญ่ยันปนีพี่ก้องถ้าว่าใส่ทุ่งเย็นเวลาตากันวักมันใหญ่แย่งลงไปไม่ได้มันจะไม่โยมันร้อน
อ๋อ เนี่ยคนมีประสบการณ์
ใช่
คนมีประสบการณ์เวลาไปงาน
ไอ้นี่เราตักหน่อยแต่ว่าเราใส่ถุงใหญ่ถึงเอาวักลงไปใน มันจะได้รอคอเรียวรอคอ
ครับ ตามได้เลยครับลุงหมู
เครื่องแกงประมาณในนี้ประมาณ2 โล
เครื่องแกงประมาณ2 โลนะ แล้วก็กวนด้วยนี่
สำนักศิลปะและวัฒนธรรม
ทุกวันนี้มาเป็นเชฟ
เป็นเชฟเขาว่าแกงร้อยสุดแล้ว
เหรอใครมีคนบอกแกเลยนะ
พอบอกเวลาเด็กเองได้กินแกงไหมพี่
มันจำใจกิน
เหรอใส่แป้งหวานหมากไหมของ
ไม่ใส่ตอนนี้ไม่ใส่ใส่มาก่อนแล้ว
อ๋อใส่มาอยู่ในน้ำซุปกันแล้วนะ โอ้อันนี้เราใช้เคยที่ไหนฮะต้องใช้เคยปลากันเนาะ
ใช้เคยปลาใช้เคยปลา
ไม่รู้เคยปลาหม้อข้างดำไหม
ถ้าเคยหม้อเคยหม้อ
เคยผ่านเคยผ่านแล้วเคยหม้อที่ได้ข้าวเป็น
เคยผ่านลงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยอย่าหยอกวัดนะ
ช่วยยี่เคยที่มาเลยมาเลยช่วยยี่เคยที่
ข้าวฉุดฉันไม่ได้หรอกเคยฉันข้าวแข็ง
ต่อไปก็เชิญจุรียี่เคยค่ะ
ยี่เคยที่
สัมผัสผู้มุ้ยดีกว่า นี่เคยแกงหมาขนาดนี้มาก่อนนะครู
ปกติแกงย่ายสดก็คือหม้อเบอร์45แต่วันนี้ทดสอบลองแล้วว่าถ้าแกงถ่ายย่ายยังไม่รู้กินได้ไหม
แล้วว่าเดี๋ยวเผื่อพวกว่ารสชาติมันเพี้ยนไหมด้วยเนี่ยนะ นี่ก็ตักกินได้เนี่ยตอนนี้
ยัง กินได้ตอนนี้คือขี้รัวแน่นอน
ท้ายฉันเรียกพี่น้องเอกฝากไปคนละชดละชดไปลงติ๊กต็อกกันนะประวาได้ประชาสัมพันธ์งาน ศิลปวัฒนธรรมของหัวข้อเขา
ซึ่งใครผ้าถุงมาแล้วมั้งครับผ้าถุงผ้ากุ๊กแต่เดี๋ยวเราให้
อาจารย์ยาอาจารย์ยา
ผ้าปินโตควาวค่ะควาว
เดี๋ยว
นี่ก็คือเตรียมในช่วงน้ำซึ่งไปเล่วัตถุดิบเขา
วัตถุดิบปลาใจปลาอะไรคะคุณหมู
วันนี้เราใช้ปลาโอ พอดีสั่งไอ้ปลา
ปิดเลย
ข้างดำมาไม่ทัน
เหรอ
เลยเอาปลาโอลัดซ่อนตูนมาก่อน
ในซะนี่อาจจะมันจงปล่อยไปซ้ำ
ปิดก่อน คนเลยมาคนเลยมาปิดก่อน
เราจะทำการควักนะคะในการแทง
ปิดก่อน
สูงก็คือเอาไปเลย
วันนี้เหลือปลาโอก็แต่ฮะหูดำบอกมาเนื้อมันจะหนิ่มคล้ายๆปลาซาบะ
คือนะ
คือตั้งแต่น้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้าตั้งแต่เอาดัดจะได้ตะกี้กระเรียกหลกฟักแล้ว
มีปูกับปลากันไหมน้ำตาปูปลาเชื้อไก่กุ้ง
ตรงนี้โลตรงนี้น้ำตาปูปลา
ไหนเลยนะไหนใส่มาให้น้ำเคยนี่เซ็ต
ไปมันเดือดใครไปเจอข้าวไข่เจียวก็ไปเจอหมักข้าวไว้เลยให้ป้าหลบต่อมาแล้วเสียงเดี๋ยวจะได้ดิวหลบต่ออยู่
ฉันเพื่อมายืนแพ็คว่าอยู่ตรงนี้แล้ว
วันนี้มีไหมครับ อ๋อปิดร้านมาลำ
ไม่ตอบวันนี้นะได้ข้องจัง
อ๋อฉันปักตาคลาย
ว่าไปเอ้ยแมวโอ้ลงมา
เรียกว่า
ซักกูผู้แก่ปักใครแล้ว
ไม่เรียกว่าอาจารย์บรรจงแกปักตัววัดยาว ใกล้เม็ดซึ่งแกปักตัววัดยาวซึ่งไม่รู้ไอ้ภาวะเราเพมาแต่ได้ซึ่งเพกินตัววัดยาวคนตกเม็ด
มา
ได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ
จริงๆแล้วถ้าว่าคนบ้านเราแต่แหลกันเมี่ยงเอาเวลาอย่างนั้นอย่างการลักๆก็จะอย่างแกงน้ำเคย มีแกงน้ำเคยแต่หมูมดเยอะ
ก็ว่าน้ำเคยร้อยแต่ว่าหมูมด
หมูมด
แต่ว่ากินแกเลี่ยนแล้วมันอะไรนะ
แกเลี่ยน
แล้วก็มากันได้นะเขามีถึงทั้งหมดที่เท่าไหร่เธอวันที่4 สิงหาเธอ
สัญญาณถึงไหมสัญญาณถึงไหม
ตอนนี้เรารอครับผม รอไอ้ น้ำเคยเดือดตั้งแต่เดียวกันได้พวกวัตถุดิบก็มีหลากหลาย วันนี้ก็คือคุณบัตรเป็น ก็เรียกว่าเมียนอีกหนึ่งคนครับเมียนปอนครับผมนี่น้องเรือ ซิดเขามาเลยกันครับผมจะเป็นน้องบ่าวที่น่ารักอีกหนึ่งท่าน
มาลักแกงอย่างเดียว
มาลักแกงอย่างเดียวซึ่งเรียบดุ้งอะไรไป
อ๋อไม่เตรียมมาดุ้งแต่หม้อเลยเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวหม้อเลย ตะกี้นะตะกี้ ก้อยครับ คือตอนนี้เราควบคุมตาไปเลยครับผม ก็จะมาโจมตีสักเดียวกันเลยครับผม ก็ มาโจมตีคือต้องรอบอกเรานะ
กล้าวก่อน
กล้าวก่อน คุณบัตรจะเปิดรถเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเยอะครับ
สาม
โดน เท่งไม่เท่งเท่งไม่เท่งเท่งไหมโอเค
แทม 6 4 เอียวออก
6 4
6 4 1
จังหวะเลยโต้
ผู้ใหญ่โล่ทีละเธอ
เอาวักมาแล้วเพื่อ
หลบเกลือครับท่านผู้ชม
ได้
หยิบตีรวยเลยอีพี่เปิ้ล
ชา
หลบเกลือ
ชุดเอาเสนาชุด
ชุดใส่แปดแล้ว
ลงพักก่อนครับตอนนี้ท่านผู้ชม
ใส่ลูกเครื่องก็ลงก่อนก็ไม่ใช่ขาเลย
ไม่ใช่เลยเธอ
อ๋อชุดที่นาเก่งจะเปลี่ยน
ชุด
อะไรอ่ะ
ชุดแปดแล้วค่ะชุดกูโอ้ยแกทำเครื่องแปดแล้ว
ไอ้เติมน้ำยังรู้เรื่องแต่ยังลงไปเดี๋ยวมันจืดเลยนะ
ตามด้วยหัวมันครับท่านผู้ชม
ตามด้วยหัวมันหลา
หัวมันลาครับผม
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไอ้ใหญ่ชุดได้มาทุ่มเลย
ครับไปเชิญกวักทองลง
กวักทอง
ค่ะ เทดีๆนะลูกนะเทดีๆนะครับ
พยายามใช้ผักลงไปก่อนเราจะได้ใช้ปลาหน่อย
เอาทุกอะไร
ไม่ต้องปรุงอะไรแต่ถ้าเค็มเราอาจจะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงไอ้นี่ต้องบอกว่าสูตรจริง เดิมสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไม แกงน้ำเคยเวลาเราไปกินตามงานแถวปัตตาลุงของเขาร้อย เข้าไปพบจากแม่แจวนู่เซียนเลนอยเราไปรับโนราแม่แจวมากลุ่มแม่ซ่อนเองก็เลยเอาสูตรนะเขาใส่น้ำผึ้งแวน ถ้าเรานึกถึงคนบ้านเราแต่แรกทำน้ำเคยข้าวยำก็ใช้น้ำผึ้งแว่นกับเคยปลา ถึงมันจะพอเคี่ยวแล้วมันเกิดความหอมรสมันจะกลมกลมก็เลย ใช้ ตัดเค็มโดยน้ำผึ้งแว่น สูตรเราไม่ต้องไปใช้ได้มากมาย ชูรสเราไม่ต้องใช้เพราะเราแอบใช้มาก่อนแล้ว
นี่แต่ละจังหวัดก็แกงเหมือนแม่น้ำเคย
ลักษณะของแต่ละจังหวัดโดยเมลักแล้วเหมือนกันแต่ความเข้มข้นสูตรต่างๆอาจจะความปลีกย่อยอาจจะต่างกัน ได้
เราปิดควายเสียอะไร
ตักตี
ครั้งนะคะ
ปิดว่า
เอาควักทองกับพวกมันนี่
ไม่คนมาก็ยังปิดคว้าเรา
ปิดของอยู่อยู่ปะเนี่ยก็
คือลาก็อยู่ที่อย่างน้อยก็รับอย่างขึ้นแต่เดี๋ยว
คอยตักรถ สวยงามแท้มาฉันชิมแล้วคือก่อน
ใช่ได้ดีว่าปลัดต่อหน้าโลก
ก่อนที่จะ
ไปเอาไข่หน้าถวดมา
ลูกผีลูกเอาไข่เจียวไม้เลยลูก เร็วๆครับ
ใส่ปลาก่อนใส่ปลาก่อน
เดี๋ยวจะปลาไม่ได้ที
เดี๋ยวเราชิมไปรู้เรื่องก่อน
ถ้าเธอชิมกี่คำเหรอ
แต่ตอนเดี๋ยวความหวานของผักจะออก
แต่เดี๋ยวความหวานของผักจะออกเลยแหละเธอตอนนี้เนี่ยถ้าเธอชิมออกพลือจะแล้ววะ
ไม่รู้ลิ้นมันจ้าเลยไม่ใครรู้หรอก
จะเข้ามาแล้วนะ ก็ว่าถึง
ใส่กินมันแกงเลี่ยงอ่ะเธอ
มันเธอชิมอะไรเรา
เนี่ยได้ว่าซ่าล้างนั่นมันไม่ได้ไปจิ้มอยู่เนี่ยแต่สดน้ำอยู่เนี่ยน้ำเคย
มันเธอชิมอะไรเรา
แป๊บไปไหม
เพชรได้ความเพชร
ความเพชรได้เดี๋ยวนะฉัน
ความเพชรได้เลย คาดอย่างเดียว คาดความอร่อยอาจารย์ครับ ไม่จะเรียกเล่น ได้
มันเธอชิมอะไรเรา
เนี่ยพอเดินน้ำพักมาลงมาจะเป็นปืนลาแต่นี่ลืมโอเคเลยอาจารย์
เดี๋ยว
รายการนี้ฉันกับเป็นเชฟ
ไปแกงให้บัวทาน ลูกพาลูกวัดกินนะ
ป้าไปพอทาน
ไม่ได้ยุบลาไปตรงโคนหัวคนแล้วเดี๋ยวคือ
ป้าไปพอทานจองมั้ง
อาจารย์จังหวัดมองเนาะ
อันเลย
เดี๋ยวรอไส้ปลาพี่น้องนะให้พักไว้มันเปื่อยแล้วเดี๋ยวใจพอเราได้ควักทองว่ามันล้าไปกัน
ตัวเนี้ยพอน้ำพักออกถึงมันหวานเลยแหละเธอมัน
ที่ฉันเพชรปนชัด
เธอชิมมายึดปากที่เธอ
น้ำเนี่ยแล้วก็มีอีกมั้งเธอ
มีเธอเกาคายนานหนู
ไอ้เซ็ตกันตรงไงมันเดือดให้มันโกรธก่อนเดือด
ไอ้นี่มันลืมโกรธแล้วก็มันลืมปีโลนแล้วนี่แหละว่าผีแกงไหนคะ
แกงงัวเด็กว่านี่แกงงัวแกงงัวในคนตกนี่วันนี้มันโชคดีจริงกว่าจุรีมาเนี่ยคว้าเปิดเลยครับผม
เดี๋ยวฉันบอกเลยฉันปักให้เลย
เล่แต่คว้าเปิดแต่ไม่ยอมลองเล่ตาบนเลยครับ
ตามภาษาคนเวอร์จินมันนั่นแหละมาทุกคนคนตอกไปแท็ก
นี่แกทำกับข้าวกินน้อยกัน
แกงงัวหรือว่า
แกงงัวเลยว่า ไม่รู้เนื้อไปได้แม้ยังแต่โครงไงใช่
ไปกรดนะเธอนะ
รูดกันไหมคุณ
ใส่
ใส่ใส่ครูจะอีก
ใส่ครู ไอ้น้องหมอมดูเลยข้าวก็ตัก
เฮ้ยด้วยแกสูตรข้าวไม่เกี่ยวกับตีเซ่มันเย็นลูก
ขนาด
นี่ก็ขนาดเดียได้
อันนี้ไม่น่าเกลียดแรง
ไม่น่าเกลียดแรง
ไม่น่าเกลียดแรง
ไอพี่เต้านูป้าปินโตมา
ไอ้นู่นนะ
ที่แกไอ้ทีก็เนี่ย หลบพูดแล้วแกทำข้าวหมูบางตัวแกทำลุย ตรงนี้ไม่ได้นะ ตายหมดพรุ่งนี้
เธอไปเก่งใจคนจะไปยืนข่าวอยู่บ้างเลยพรุ่งนี้ฮะ
พรุ่งนี้ก็คือเปิดร้านขายขนมจีนนานเลยครับ
แม่นะแต่ยังจริงก็ตามบ้านหลักแกงตรงนี้นะเอาสวัสดีค่ะท่านรองท่านรองคือถุงท่านรองเองนะ
อันนี้ อันนี้ท่านรองกีฬาภาค่ะ
ท่านรองเอาถุงมาเองสวัสดีค่ะท่านรอง
ไม่ได้เอาถุงท่านรองเล่มนี้ ข้างหลัง
รองอ๋อ
อุบอยู่ข้างหลัง
เป็นสอบปุ๋ยนะสอบปุ๋ยนะ ที่ว่าหลูกเรานี่ก็มีถุง
แต่เดี๋ยวตอนลูกตากันตัวทับใช้ในนี้ก่อนนะ
นี่อายุไม่ถึงบอกตุ้งแล้วนี่อันตราย
แต่มันน่าเลยนะเดี๋ยวนะ
ที่ท่านชอบโซ่นี่จังจะเทนำรถเครื่องไว้
ไอ้นี่มันเป็นไอ้นู่อยู่ดิ
ครับ
ก็เรียกว่าสไตล์ industrial คือ เหล็กผสมกับไม้ เหล็กผสมกับไม้ถึงวันนี้อยากจะเรากุศโลบายของอาจารย์บรรจงวันนี้ครับ อาจารย์บรรจงตองรังกับครูหมูแกว่างเป็นนะยูรี่เนี่ยครับ อย่าแคบลบ ถึงก็เลยว่าแกงนั่นตะกี้ถึงตอนเด็กผมไหวเด็กกล้วยฤทธิ์อาจารย์บรรจงกับครูหมูก็ว่าอย่าแคบจังหวะ
ชาติมันเคยก็ตาจะเหลีย
ครับอย่าแคบวันนี้ก็เลยว่าวันนี้ผู้คนมากมายก็รอจูรี่กันเบ้วันนี้ถึงนานๆจูรี่ปรากฏตัว
แกง่ายนานไปไหนฉันได้ยินนานๆในรุดขาตัวแล้วไปเลยเหรอ
ประมาณนั้นครับผมถึงวันนี้ก็เลย วางแผนปานนั้นนะครับ
ปีหน้าได้บอกไม่ว่างอะไรก็ติดต่อไปนะ
ถึงก็เดี๋ยว จูรี่เหนียวไปมากเร่งนะเพราะเป็นตุ้งแล้วเดี๋ยวนึกไม่เคยบาดใจเลยใจ
ไอ้ลงแม่หลักในงานนี้ฉันได้มาจากงานซบถึงโยเรียวว่าซื่อ
ว่าเร็วผมว่าเร็วเห็นว่ารายการว่าจูรี่ว่าเก่งนำด้วยร้อยเก่งนำด้วยร้อยตกลงเก่งงัวร้อยลาวตกลง
ได้มาจากวัดแรกโพเลย
ครับโอเคครับผม
มันมีคนเดี๋ยวลงทุนอีกกินจริงๆกันนะ
เฮ้ยเราเก็บภาพเลยตีเทลูกโห ป้า
ฉันเรียกว่าเป็นแบบคอนเทนต์แล้วเป็นมีมาเอาจริงเลย
ป้าจะมาเด็กว่ามาพี่วัน
อ๋อเดี๋ยวใจคุณพี่ รอปลาลงแป๊บเดียวใจ
รอปลาแป๊บเดียวนะคะตอนนี้ปลากำลังเดินทางมาจากแม่น้ำโขง
มี ก็แงอ๋อ ก็แงไม่มีอะไรร้อยก็แง
แกเลยแล้วว่าเปลี่ยนแล้ว
เหรอ
แต่ชิมเลย
เคยได้กินแล้วเหรอ
ฉันกัดใหม่อยู่เหรอ ตอนนี้เราจะทำการเปิดเผา
เปิด
แตมแตมแตม
เต็ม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 
ปลาเลย
ปลาเลยปลาหม้อข้างน้ำมากันลงมา
วักด้วยครับวักด้วยครับ วักด้วยวัก
ใส่ปลา
ตามด้วยปลาครับ
ไอ้นี้เป็นปลาโอนะครับปลาโอ
ปลาโอปลาโอ
ได้นี่คือคุมเลยปลาชิ้นหนึ่งครึ่งโลเถอะ
อะไร
ตักติดปลาตัวเดียว
ปลาจ้ามธาตุค่ะปลาจ้ามธาตุ
มาเลยเราอย่า
ปลากับปลา
ลงไปแล้ว
จริงๆอาจารย์ยักษ์เองไปนะอาจารย์
ลงไปอย่างท่าเลยเพียวท่าลงไปกันท่าลงไปกันรู้ว่าเดิมเลย
เดี๋ยวนี้ปลาแต่ลุง
ปลาครับ ปลาตึงตึงปลาตึงตึงครับ
ไม่ปลูกปลาหม้อกลางน้ำโชคช่วงนี้
รู้ตัวเลยชูมันต้องอยู่คอฉันนี่เลยตา
แล้วนี่ฉันเห็นแม่แดงนี่เจ้า
ฉันเราจะใช้เป็นงานลาวไม่ได้ปักให้เรา
เอากวน
เอา
กวน
เอา
แล้วก็ปีอีก2 ชั่วโมง
จับ
ตักไปนู้นเลยรู้ไหมหรอเดี๋ยวบอกปลาช่วยเช็ดจากใครทิ้งเลือดตื่นทิ้งเลยนะมันไม่
ทิ้งเลย
มันว่าให้สัญญาณบอกปลาช่วย
เลยครับผม
เลยค่ะ จะดับข้าวได้
ครับ ครับ
อย่าห้องจับไม่ห้องกับไปครูกัน ไม่ได้ข้าวไข่เจียว
เลยไปขี้งานนี่ขี้งานได้เลย
เราน้ำอยู่ตรงไหนมั่งคะ
จะปรับ
ร้อยกับหน่วยยา
ปลาดังเพนคนมาไม่ได้เดี๋ยวปลาพกมดเดี๋ยว
เล่ปลาชิ้นชิ้นเล่ตัวเล่ปลาชิ้นชิ้นตา
จอตีนมันจอตีนมัน
เนี่ยจอตีนหัวด้วย พักเปื่อยเลยนะอาจารย์นะ
ครูหมูลงชิมเลยเราจะได้หรือไม่
ครูหมูทำการชิมก่อน
ทำการชิมได้สิครับ
ได้ไหมอาจารย์
ได้ไหม
ไปถึงแตงหวาน
ช่องโลได้มาเลยเดี๋ยวมาเร็ว คนจับดิจับมาจับ ในตักตักลง จับเลยด้วย ตักลง ตักลงปลอมตักลงปลอมตักลงตักลงปลอม ตักเลยด้วยตักลงก็ได้รูปครับปลอมตักลงปลอม
ปลาบงบง
ครับตักลงปลอมไหมครับปลอมไหมครับ โอเคตักลงปลอม
ปลาบงบง
อยู่ดิอย่าแก็บตั้งหน้าที่ตั้งนิ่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 งอย่าแก็บนิ่งนิ่ง ลุดโฟกัสลุดโฟกัส ลุดโฟกัสลุด
ที่ลอยแป้ง
อะไรนะ
โอ้ย
ว้าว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 
นี่เรียกว่าชิมเหมือนกู
กินกับกิน อยู่ดีกินอะไรดิ อยู่ดีไก่มันกับไก่มัน อันนู้นตุ้งปลอมกับตุ้งปลอม
เดี๋ยวกติกาเราไว้เกาเตียวนะ
เกาเตียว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  เตียวไหน
ไปเร็ว
อย่าไปล้างเร็ว
เกาเตียว
มีคนลัดวงจรอ๋อว่าไงอาจารย์ลักเร็วลักเร็ว พกหลักคนเร็วพกหลักคนเร็ว
เกาเตียวเลย ถึงไม่ต้องไปจัดเพื่อนนะคะจัดตัวเองก่อนจัดตัวเองก่อนอย่าได้จับกัน อยู่ตรงนี้ ไอ้โม่กลางนะไม่ก่อยตอนไหนไอ้โม่กลางนานี่เจ็บพอรู้เลยนะคะ
งานนี้นะเธอนะงานเป็นงาน ให้คนได้พักกัน
คนวัดพ่อนะ
รวมเลยนะงานนี้ทั้งวันที่เซนที่ห้าเธอมากันได้น้ำเคยนี่กินดีกินแล้วยากน้ำเธอ ไม่ฉายโอ้กี่เลยเองเป็นเล่นเชียร์จะไปได้เลยโชว์ปล่อยเอาไปกันใกล้ปลาดิใกล้ปลา
ไก่มัน
คนวัดค่ะคนวัดค่ะ ได้จะได้ไรครับ ตอนนี้ถึงอยากเลือกแต่ปลาเลยค่ะคนกำลังออกแต่จะปลาขึ้นมา
เดี๋ยวทิชชู่
ก็แล่เป็นเดี๋ยวกองจับไปแล้วค่ะกองจับไปแล้วค่ะ
กันแล้วหัวข้อราชภัฏทำแจกคน เศรษฐกิจพันนีนะคนพอแล้วนั่นคืออุ้ยมีของมอหลู
ด้วยแบบคนมาพาวัดมากัน
จอตีนมันเบ้จอตีนมันเบ้
วัดแล้ว จะได้
เอาหน้ามันบ้างเลยเอาหน้ามันบ้างเลย
ไป
ปิดกติกาเรื่องว่าปิดกติกา
ลูกเครื่อง
ลูกเครื่อง
ที่บ้านมั่งจะไปสั่งจะสายหมดเดี๋ยวเวงเดี๋ยวได้
ลูกเครื่องคือลาดเร็วค่ะเลยนะคะ
ที่บ้านแล้วพี่เอ้ยไปเป็นร้านหน้าพ่อคนระหว่าง
ได้น้ำได้น้ำ
ไม่ไก่ลงทุ่งนะเพราะทุ่งมันเอียดตึงปลามันเติบ
ก็พอดีพอดี
เอา
คือทุกอย่างมันลงตัวเอง
ดูฉัน
ก็มันโดยอัตโนมัติ
ตักให้แกทักลาได้แกทักคิดตีแกลาได้ ไม่เล่นลาเจนไม่ติดเนื้อปลายเปื่อนเลยฉันนะ
อย่าเอาแกก็น้ำแกไอ้น้ำแก หัวข้าได้ลอยก้องลอยหัวข้า
เดี๋ยวตายมา
จับมาเลย
ก็ เรายังไปแกงได้เลยเพราะว่ากูเว้นปลาไปที่บ้าน
มายังไม่ได้ฉัน
ที่ฉันว่าไปคือปลาฉัน
เหลือแต่ลูกเครื่อง
อาจารย์ยาได้เลยไหมอ่ะ
บ้านแกอยู่7 คนอยู่ได้ปลาได้ลูกเครื่องไปด้วยนึง เอ็นดูเลย
ปลาเลือกคนลังมั่งเถอะ
เอามาข้ามาข้าข้าวเตี้ยว
เอามาคนต่อไปพี่มา
วันนี้เด็กนี่เทศซาดมาไล่
หลักเก่งหลักเก่งเดี๋ยวมาเลย
มาไล่ซดไอ้คนใดเลย
หลักเก่งหลักเก่ง
เดี๋ยวเราอีลุ่งเลยนะครับตอนนี้ชุดละมุนหุ่น
ไปเลย
นะครับตอนนี้ฉันกวาวก่อนนี่ฉันกวาวมอเลยดิ มาเป็นโค้งล้ำ
เกม เกม เกม
ลงมือล้ำลงไปแล้วมือล้ำลงไปแล้ว
ต้องฆ่ากับใครกันนี่
เอาละครับ ตอนนี้เราแจกแกงนะครับเทศกาลแจกแกงหมาชาตินะครับ อันโท โพธิยาโม วาจางจางจาง
เดี๋ยวอัพคลิปไปก็ก่อน
พัก อันเออปลาอะไรกินอะไรหัวก้ามันคายกัน นี่ลูกเปล่านู่มาเด็กนู่นู่ บางคนว่าเนี่ยฉันรักอีนิดเดียวนิดเดียวกับต้องเกาเท้ากาใช่ไหมเจ้า ต้องเกาเท้ากา
สะอาดถูกสุขลักษณะอนามัย
แต่ตอนใช้เพลงว่าไปไง
เพลงว่าแกใช้ลงมาในน้ำซุปตั้งแต่เลย เอ๊ะกินมันยางหมอต่อไอ้หลาบนุ่นกับแข้งจังเลยเลยได้หลงไอ้เลยจำดานี่ เอ๊ะเจ้าว่าหลกเครือสุดกัน
เอ๊ะเราให้ยืมวักได้ไหมอาจารย์ได้อันต้องอัน
ไม่ได้ ปีเทืองอยู่ไหนอ่ะ
ปีเทืองกันออกมาถ้าจุรีออกมาปีเทืองออกมาไม่ได้ถ้าปีเทืองออกกันจุรีไม่ออกมามันตั้งแต่ที่คนมาที่คน
นี่ก็อย่างอ้อมดิ
เลยจ่าย
ปีเทือง
ว่าไปที่ฉันเลย
ปีเทือง จำไว้นะนี่ของโก๋มิตร จุรีของโก๋มิตรปีเทือง
พอขั้ววันนี้พอขั้ว
ครับ โอเค บนหลบเหลาอยู่บน
ตักเมนยิงเบาที่
นี่ร้านเลยนะอยากเลยนะครับ ด้านหลังก็คือเน้นกินลูกเนื้อนะครับ
ลูกเรือมันลูกเรือมัน
แกงโลว่าคือโอเคแล้ว
แต่วันนี้เครื่อง3-4 โลอยู่
ครับ เอาอยู่ใช่ไหม
อะไรนี่หลังเลยปลามีโคเล็กๆในหัวข้าวพี่
ใบบัว
ประมาณโล2 ขีด
ใบบัวเลยใบบัว หรือบ้างครับอาจารย์ ได้ไหมได้ใช่ไหมโอเค
ข้างหลังกันเนื้อหมูเรื่องไม่จะเนื้อปลาได้แล้วคนเล็กมาแล้ว ลัก ลักมาเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้แล้วน้ำเคยนะคุณพี่
อย่าตักไอ้ฉันตุ้มกัน
กับบรรยากาศบรรยากาศ
มันเลยไม่เผลอเอาโอเคเธอ
คนทุกตายตักไปเลยลูก ฉันไม่ว่าแล้วเผื่อเอาใจก้องร้อยหนักคุยอะไรเฮ้ยกาแก้วนะกาไก่เบาเอาได้เอาไปเอาตานั่นแกที่ปีหน้าแกกระเทียมแล้ว
ขายดีไหมเนี่ยขายดีไหม
นี่เรียกว่าข้างล่างอะไรแก้มคน เกี่ยวตรงว่านึ่งถ้วยมาที่
นี่เลยของเมียก็มาเป็นตัวอย่างแล้ว มีอยู่ตรงว่าตรงนั้นนะครับเรื่องมาแกงมารับ
ไทยที่จริงเรามี
แล้วหยิบร้านเลย
ขายดีไหมเมียขายดีไหม
เม็ด
เดี๋ยว
นี่กองหลังเข้มข้นพี่นะยำจุ๋ง
แสดงว่าโมที่เอาไปว่าที่เขาไง
ไอ้โมที่เอาไปว่าที่ไม่ขวดนั่นที่ไง มันไม่เข้มข้นไอ้โมการตายนี่ตัวเองเข้มข้น
วันไหนไอ้ทั้งกระบวนเอาวิ่งอย่างนั้นได้
ต้องมีเนื้อปลา
อ๋อ
เม็ดเลยเหรอ ปาน อยากตามไปเลยฮะ ไม่รอดเหรอ ฮะไม่ มาไปเลย เดินนำหน้า เม็ดแล้วใกล้ดี นี่เดี๋ยวได้นำนากินอุ่นนะเปิดมากิน เอาข้าวเลยพี่บอยเดี๋ยวบ้านเลย กินร้อย บ้านไหนครับบ้านเลยนี่เรามาบ้านไหนครับ เรียนนี่อ๋อเรียนนี่โอเคบ้าน ได้กันบัตร น้องๆบ้านโอเค ชิมน้ำปลาใช่ไหมครับ
ถ้าเฟอร์นิเจอร์แถมฟรี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม